เดี๋ยววันนี้เราจะมาเก็บผักบุ้งให้เต่าค่ะ ผักบุ้งนาเก็บเป็นอาหารเต่าค่ะครูจอยเลี้ยงเต่าหาเปิดตัวหนึ่ง ลูกต้องมาเก็บ ผักบุ้งเอาไปให้เต่ากินค่ะ มาแล้วค่ะ มาแล้ว รถหน่วยบริการขายไก่สดๆ นี่แหละค่ะเลี้ยงเต่าหับหนึ่งตัว เก็บผักบุ้งนาไปให้เต่าหับค่ะ ครูจอยก็ได้เลี้ยง เต่าหับไว้ตัวหนึ่งค่ะพี่น้องต้องหาผักบุ้งให้เพิ่นกินประจำค่ะ เต่าหับเต่าหับ เลี้ยงด้วยผักบุ้งนาหรือผักบุ้งจีนก็ได้ค่ะ